PharmaFac Academic Center, a total solution for better life. Welcome to Research Recap by PAC Academic Center.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่เอ่อต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับ คือเรื่องที่ว่าเซลล์มะเร็งเนี่ยมันสามารถหลุดออกจากก้อนเนื้องอก แล้วก็เอ่อลอยไปในกระแสเลือดของเราได้
อ่าใช่ค่ะ แนวคิดนี้จริง ๆ มีมานานแล้วนะคะ แต่ว่าความสามารถที่เราจะไปตรวจจับหรือไปทำความเข้าใจเซลล์พวกเนี้ยมันเพิ่งจะมาพัฒนามาก ๆ ในช่วงหลัง ๆ นี้เองค่ะ
ครับ วันนี้เราเลยจะมาเอ่อเจาะลึกกันในเรื่องเซลล์มะเร็งหมุนเวียนในกระแสเลือด หรือที่เรียกกันว่า CTCs นะครับ โดยอิงจากบทความล่าสุดเลย
ใช่ค่ะ เป็นบทความ Review ใน Cancer Cell ที่เพิ่งออกมา เราจะดูกันว่า CTCs คืออะไร ทำไมมันถึงสำคัญ แล้วมันมีเอ่อความท้าทายอะไรบ้าง แล้วเทคโนโลยีใหม่ ๆ มันจะมาช่วยเปลี่ยนเรื่องมะเร็งได้ยังไง
เป้าหมายก็คืออยากจะเข้าใจศักยภาพแล้วก็ข้อจำกัดของ CTCs ในฐานะที่มันเป็นเหมือนเออการตรวจชิ้นเนื้อเหลว หรือ liquid biopsy แบบหนึ่งนะครับ มาดูกันเลยดีกว่าครับว่าจริง ๆ แล้ว CTCs เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ครับ
CTCs ก็คือเซลล์มะเร็งจริงๆนี่แหละค่ะ ที่มันหลุดออกมาจากตัวก้อนมะเร็งหลัก หรืออาจจะมาจากส่วนที่มันแพร่กระจายไปแล้วก็ได้ metastasis แล้วก็เข้าไปอยู่ในกระแสเลือดของเรา
โหมันหลุดเข้าไปในเลือดได้เลย
ใช่ค่ะ จริง ๆ ถูกค้นพบครั้งแรกนี่เอ่อนานมากตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า นู่นเลยนะคะ โดยคุณทอมัสแอชเวิร์ธแต่ว่ามันก็ยังเป็นหัวข้อที่คนสนใจศึกษากันเยอะมาก ๆ เพราะมันเกี่ยวกับการแพร่กระจายของมะเร็งโดยตรงเลยค่ะ
อ่า ตรงนี้สำคัญมากเลยนะครับ เพราะว่าการแพร่กระจายหรือ metastasis เนี่ยเป็นสาเหตุหลัก ๆ เลยที่ทำให้ผู้ป่วยมะเร็งเสียชีวิตใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ
ถ้าเราเข้าใจ CTCs ที่เป็นเหมือนเออตัวพาเซลล์มะเร็งไปที่อื่น ๆ เนี่ยที่ดีขึ้น เราก็น่าจะหาวิธีหยุดมันได้
ใช่ค่ะ มีความหวังแบบนั้นเลยค่ะ นอกเหนือจากเรื่องแพร่กระจายแล้วนะคะ CTCs ก็อาจจะมีประโยชน์ในการเอ่อติดตามดูว่าคนไข้ตอบสนองต่อการรักษาดีไหม หรือว่าตรวจหาการดื้อยา หรืออาจจะใช้ตรวจหามะเร็งตั้งแต่เนิ่นๆได้ด้วย
ฟังดูมีประโยชน์เยอะมาก แต่ว่ามันต้องมีอุปสรรคแน่ ๆ เลย ความท้าทายหลัก ๆ คืออะไรครับ
คือมันหายากมากค่ะ หายากแบบสุดๆไปเลย
หายากขนาดไหนครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับ
ในเลือดที่เราเจาะไปตรวจปกติประมาณสัก เจ็ดจุดห้า มิลลิลิตร หรือ ซี ซี เนี่ยนะคะ อาจจะเจอ CTCs แค่ หนึ่งถึงสิบ เซลล์เท่านั้นเองค่ะ
ฮะหนึ่งถึงสิบเซลล์
ใช่ค่ะ หรือถ้าจะเทียบให้เห็นภาพกว่านั้นก็คือ อาจจะมี CTCs แค่เซลล์เดียวในขณะที่มีเม็ดเลือดปกติอื่น ๆ อยู่เป็นหมื่นล้านเซลล์
โห หนึ่งต่อหมื่นล้าน นี่เองสินะครับที่ทำให้การตรวจจับ หรือแยกมันออกมาศึกษานี่มันยากมาก
ยากมากค่ะ นี่เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมปัจจุบันเนี้ยการตรวจอีกอย่างที่เรียกว่า ctDNA หรือว่า ดี เอ็น เอ ของมะเร็งที่มันลอยอยู่ในเลือดเหมือนกัน ถึงถูกเอามาใช้ในคลินิกจริง ๆ มากกว่า
ๆ อ๋อ เพราะ ctDNA มันตรวจง่ายกว่า ไม่ต้องไปพยายามหาเซลล์เป็นๆตัวๆที่หายากขนาดนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ การตรวจ ctDNA มันไม่ต้องใช้เทคโนโลยีที่ซับซ้อนเท่ากับการไปตามล่าหาเซลล์ CTCs ค่ะ
เข้าใจเลยครับ แต่การที่เรายังพยายามพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อจับ CTC ให้ได้ ทั้งๆที่มันยากขนาดนี้ แสดงว่ามันต้องให้ข้อมูลอะไรบางอย่างที่ ctDNA ให้ไม่ได้แน่ ๆ เลยอะ
ถูกต้องค่ะ CTC ให้ข้อมูลที่เอ่อลึกกว่าละเอียดกว่า ctDNA มาก เพราะมันคือเซลล์มะเร็งทั้งเซลล์เลยนะคะ ไม่ใช่แค่เศษ ดี เอ็น เอ
ทั้งเซลล์เลยหมายความว่าไงครับ
หมายความว่าเราสามารถเอาเซลล์ CTCs เนี่ยมาวิเคราะห์ได้หมดเลยทั้ง อาร์ เอ็น เอ ทั้งโปรตีน หรือแม้กระทั่งดูลักษณะหน้าตาทางกายภาพของมันได้โดยตรงเลยค่ะ เหมือนเราได้ตัวเซลล์มาสอบสวนจริง ๆ
อ๋อ เหมือนได้เห็นตัวจริงไม่ใช่แค่ร่องรอยที่ทิ้งไว้
ประมาณนั้นเลยค่ะ ทำให้เราเข้าใจธรรมชาติของเซลล์มะเร็งที่กำลังจะแพร่กระจายได้ดีขึ้นเยอะเลย
แล้วเทคโนโลยีในการจับหรือแยก CTC ออกมาเนี่ย มันพัฒนาไปถึงไหนแล้วครับ จากที่ว่ามันยากมาก
ก็มีพัฒนาการเยอะเลยค่ะ จากวิธีแบบเอ่อดั้งเดิมที่อาจจะใช้แอนติบอดีไปจับกับโปรตีนบนผิวเซลล์ อย่างเช่นโปรตีนชื่อ EpCAM ที่ใช้ในระบบ Cell Search ที่อย.สหรัฐเขารับรองไปแล้ว
ๆ ครับ ระบบ Cell Search นี่เคยได้ยินอยู่
แต่วิธีเนี้ยมันก็มีข้อจำกัดนะคะ คือถ้าเซลล์มะเร็งตัวนั้นมันดันไม่มีโปรตีน EpCAM ให้จับล่ะ เราก็จะจับมันไม่ได้ หรือบางทีเซลล์มันอาจจะเปลี่ยนคุณสมบัติไปตอนที่มันหลุดออกมาแล้ว หรืออีกวิธีก็คือคัดแยกตามขนาดเซลล์
แยกตามขนาด เซลล์มะเร็งมันใหญ่กว่าเซลล์เลือดปกติครับ
ส่วนใหญ่มักจะใหญ่กว่า หรือแข็งกว่าเซลล์เม็ดเลือดทั่วไปค่ะ ก็เลยใช้หลักการนี้แยกได้ แต่ข้อเสียคือมันอาจจะทำให้เซลล์เสียหาย หรือบางทีเซลล์ CTCs ที่ขนาดใกล้เคียงเซลล์ปกติก็อาจจะหลุดรอดไป
แล้ววิธีใหม่ๆล่ะครับ แก้ปัญหานี้ยังไง
เทคโนโลยีใหม่ๆ อย่างเช่น Microfluidics หรือ แลบจิ๋วบนชิปเนี่ยค่ะ มันช่วยให้เราจัดการกับเซลล์ในปริมาณน้อยๆ ได้อย่างเอ่อนุ่มนวลและแม่นยำมากขึ้น ลดความเสียหายต่อเซลล์
อ่าฮะ
แล้วก็มีเทคนิคที่เรียกว่า negative depletion คือแทนที่จะพยายามไปจับเซลล์ CTCs ที่หายาก เราก็เปลี่ยนไปใช้วิธีกำจัดเซลล์เม็ดเลือดปกติที่ไม่ต้องการ ซึ่งมีจำนวนเยอะมากๆออกไปแทน
อ๋อ
กำจัดตัวที่ไม่ใช่ออกไปแทนเหลือแต่ตัวที่เราอยากได้
ใช่ค่ะ วิธีนี้ก็จะช่วยลดอคติ จากการที่เราต้องไปเลือกจับโปรตีนตัวใดตัวหนึ่งโดยเฉพาะ แต่ที่น่าตื่นเต้นมาก ๆ เลยนะคะ คือตอนนี้เรามีเทคโนโลยีที่สามารถประมวลผลเลือดในปริมาณมาก ๆ ได้แล้วค่ะ
ปริมาณมาก ๆ นี่คือขนาดไหนครับ
คือแทนที่จะใช้เลือดแค่หลอดเดียว ตอนนี้มีการนำกระบวนการที่เรียกว่า leukapheresis ซึ่งปกติใช้ในการแยกเก็บเม็ดเลือดขาว มาประยุกต์ใช้กับ CTCs ค่ะ ทำให้เราสามารถเอ่อสกัดเอา CTCs ออกมาจากเลือดปริมาณมาก ๆ ของผู้ป่วยคนเดียวได้
แล้วได้เยอะขึ้นแค่ไหนครับ
อาจจะได้ตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลายหมื่นเซลล์เลยค่ะ
โห จากหลักหน่วยเป็นหลักหมื่นต่างกันเยอะมาก
ใช่ค่ะ พอเราได้เซลล์มาเยอะขนาดนี้ มันก็เปิดประตูให้เราสามารถทำการวิเคราะห์ในระดับเซลล์เดียว หรือ single cell analysis ได้อย่างละเอียดมาก ๆ แบบที่ไม่เคยทำได้มาก่อนเลยค่ะ
พอได้เซลล์เยอะขึ้นก็เหมือนเราเห็นภาพชัดขึ้น แล้วข้อมูลเชิงลึกที่เราได้จาก CTC เซลล์เยอะแบบนี้ มันบอกอะไรเราได้บ้างครับ
มันทำให้เราเห็นสิ่งที่เรียกว่าความหลากหลายหรือ heterogeneity ของเซลล์มะเร็งค่ะ คือถึงแม้เซลล์จะมาจากก้อนเดียวกัน หรือลอยอยู่ในเลือดของผู้ป่วยคนเดียวกันเนี่ย มันก็ไม่ได้หน้าตาหรือมีคุณสมบัติเหมือนกันเป๊ะๆทุกตัวนะคะ
อ๋อ หมายถึงมันมีความแตกต่างกันในกลุ่มเซลล์มะเร็งด้วยกันเอง
ใช่ค่ะ บางตัวอาจจะแสดงยีนตัวนี้เยอะ บางตัวน้อย บางตัวอาจจะเริ่มดื้อยาตัวนี้แล้ว แต่อีกตัวอาจจะยังไวต่อยาอีกตัวอยู่ การเข้าใจความหลากหลายตรงนี้สำคัญมากๆค่ะ
มีอะไรที่น่าสนใจเป็นพิเศษเกี่ยวกับความหลากหลายนี้ไหมครับ
มีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากค่ะ คือพบว่า CTCs เนี่ย บางทีมันไม่ได้เดินทางไปในกระแสเลือดแบบเซลล์เดี่ยวๆ เสมอไปนะคะ
อ้าว ไม่ได้ไปเดี่ยวๆ แล้วไปยังไงครับ
บางทีมันจับกันเป็นกลุ่มเล็กๆ ค่ะ เรียกว่า CTC clusters
จับกลุ่มกัน แล้วมันต่างจากไปเดี่ยวๆ ยังไงครับ
ต่างกันเยอะเลยค่ะ มีงานวิจัยที่พบว่าไอ้เจ้า CTC clusters เนี่ย มันมีศักยภาพในการไปสร้างการแพร่กระจายที่อวัยวะอื่น สูงกว่าเซลล์ CTC ที่ลอยไปเดี่ยวๆ ถึง ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ เท่าเลยนะคะ
อะไรนะครับ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ เท่า โห แค่จับกลุ่มกันนี่อันตรายขึ้นขนาดนั้นเลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วบางทีมันไม่ได้จับกลุ่มแค่เซลล์มะเร็งกันเองนะคะ อาจจะมีเซลล์เม็ดเลือดขาวหรือเกล็ดเลือดเข้าไปปะปนอยู่ในกลุ่มด้วย ซึ่งอาจจะช่วยปกป้องมัน หรือช่วยให้มันไปเกาะที่อื่นได้ง่ายขึ้นอีก
โอ้โห เรื่องนี้น่าทึ่งมากครับ แล้วนอกจากเรื่องความหลากหลายกับการจับกลุ่ม มีศักยภาพทางคลินิกอื่น ๆ อีกไหมครับ ที่เราพอจะเห็นภาพแล้ว
มีค่ะ อย่างแรกเลยคือใช้ในการพยากรณ์โรคค่ะ มีข้อมูลชัดเจนว่าจำนวน CTCs เนี่ยสัมพันธ์กับผลการรักษา อย่างเช่นในมะเร็งเต้านมระยะแพร่กระจาย ถ้าตรวจเจอ ซี ที ซี ตั้งแต่ ห้า เซลล์ขึ้นไปในเลือด เจ็ดจุดห้า ซีซี เนี่ย มักจะสัมพันธ์กับผลการรักษาที่ไม่ค่อยดี หรือมีโอกาสเสียชีวิตสูงกว่า
อ๋อ คือจำนวน ซี ที ซี บอกความรุนแรงได้ระดับหนึ่ง
ใช่ค่ะ แล้วก็ใช้ติดตามการรักษาได้ด้วย ถ้าให้ยาไปแล้วจำนวน ซี ที ซี ลดลง ก็เป็นสัญญาณที่ดีว่าการรักษาน่าจะได้ผล
เข้าใจครับ เหมือนเป็นตัวชี้วัดการตอบสนอง
ถูกต้องค่ะ และที่สำคัญมาก ๆ อีกอย่างคือเรื่องการนำทางการรักษาค่ะ โดยเฉพาะกับการรักษาแบบมุ่งเป้า หรือภูมิคุ้มกันบำบัด
นำทางการรักษา หมายถึงช่วยเลือกยาเหรอครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ยารักษามะเร็งสมัยใหม่บางตัว อย่างกลุ่ม Antibody Drug Conjugate หรือ เอ ดี ซี ที่มันเหมือนเป็น missile นำส่งยาไปที่เซลล์มะเร็งโดยตรง หรือการรักษาด้วย CAR-T ที่ใช้เซลล์ภูมิคุ้มกันดัดแปลงเนี่ย มันต้องอาศัยโปรตีนบางอย่างบนผิวเซลล์มะเร็งเป็นเป้าหมาย
ครับครับ
การที่เราตรวจ ซี ที ซี ได้เนี่ยทำให้เราเห็นเลยว่าเซลล์มะเร็งที่กำลังลอยอยู่ในเลือดของผู้ป่วยคนนั้นน่ะ มันมีโปรตีนเป้าหมายที่ว่านี้อยู่จริง ๆ หรือเปล่า แล้วมีมากน้อยแค่ไหน
อ๋อ ก็คือช่วยบอกได้ว่า ยาแพงๆ พวกนั้นน่าจะใช้ได้ผลกับคนไข้คนนี้ไหม
ใช่ค่ะ ช่วยให้เลือกการรักษาได้ตรงเป้ามากขึ้น และอาจจะช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย หรือลดผลข้างเคียงจากการให้ยาที่ไม่น่าจะได้ผลได้ด้วยค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องการใช้ตรวจหาโรคคงค้าง หรือ Minimal Residual Disease เอ็ม อาร์ ดี หลังการรักษาหลักจบไปแล้วด้วย
เอ็ม อาร์ ดี คือมะเร็งที่อาจจะยังหลงเหลืออยู่น้อยๆ
ใช่ค่ะ เพื่อดูว่าใครมีความเสี่ยงสูงที่จะกลับมาเป็นซ้ำ จะได้เฝ้าระวังหรือให้การรักษาเพิ่มเติมได้ทันค่ะ
ฟังดูแล้วถึงแม้จะมีความท้าทายทางเทคนิคอยู่เยอะเลย แต่ว่า ซี ที ซี เอส นี่ก็เป็นเหมือนกุญแจดอกสำคัญจริง ๆ นะครับ ในการทำความเข้าใจเรื่องการแพร่กระจายของมะเร็ง แล้วก็ดูเหมือนกำลังจะกลายเป็นเครื่องมือวินิจฉัยที่เอ่อทรงพลังมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะถ้าใช้ข้อมูลร่วมกับ ซี ที ดี เอ็น เอ ด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ เทคโนโลยีที่มันก้าวหน้าไปเรื่อยๆ โดยเฉพาะเรื่องการวิเคราะห์เลือดในปริมาณมากๆ เนี่ยกำลังจะทำให้การตรวจ ซี ที ซี เอส มันเข้าใกล้การนำมาใช้จริง ๆ ในทางคลินิกมากขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกการรักษาที่มันเหมาะสมกับผู้ป่วยแต่ละคนได้ดีขึ้นจริง ๆ
น่าสนใจมากครับ สุดท้ายนี้ผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดไว้นะครับว่า ในอนาคตข้างหน้าเนี่ย เราจะสามารถพัฒนายาที่มันมุ่งเป้าไปที่การกำจัด หรือทำลายเจ้า ซี ที ซี ที่ลอยอยู่ในกระแสเลือดนี้โดยตรงเลยได้ไหม เพื่อที่จะเอ่อเหมือนกับว่าตัดตอนการแพร่กระจายของมะเร็ง ก่อนที่มันจะไปหาที่อยู่ใหม่ในอวัยวะอื่นได้สำเร็จ
อืม นั่นเป็นเป้าหมายที่ท้าทายแต่ก็น่าสนใจมากๆเลยนะคะ
นะครับ นี่อาจจะเป็นเป้าหมายสำคัญที่การศึกษา ซี ที ซี ในวันนี้กำลังจะนำเราไปถึงในอนาคตก็ได้ครับ
More science, less time. Don't miss the next recap.
กดติดตามเพื่อไม่พลาดความรู้ดีๆ PAC Academic Center.